อ่า
ลืมวันฝันแล้วด้วยแล้วก็ลืม จำได้แต่โครงๆเนาะเพราะว่า
อืม
อะไร <laughs> อายุไม่ได้จดไว้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้จดเลยแล้วมัน ทำโน่นนี่แล้วลืมไปก็
อืม
ก็ฝันแรกก็ฝันที่ไมค์ ภิรมย์พรเนาะเรื่อง อืมฝันว่าเหมือนมีการแสดงอะค่ะแล้วก็พี่ไมค์ก็ถือไมค์ออกมาแล้วก็มายืนแต่ว่ายังไม่ได้ร้องเพลงหรอกมีแฟนคลับวิ่งเข้าไปแบบ ไปกอดอะ แล้วก็ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บขึ้นไปตั้งแต่คางอะคางพี่ไมค์อะเนาะ
ตั้งแต่คางเลยเนาะ
อ่าไปจุ๊บจุ๊บตั้งแต่คางแล้วก็จุ๊บที่ปาก แล้วก็ไอ้น้องมีน้องผู้หญิงเล่นสเก็ตอยู่ร้านสเก็ตแล้วก็มีมีเหมือนมีพี่เลี้ยงสามสี่คนก็เป็นผู้หญิงหมด ก็ หนูไม่ชอบแบบนี้ <laughs> หนูไม่ชอบแบบนี้อย่างนี้ค่ะ
หนูไม่ชอบแบบนี้หนูไม่ชอบแบบนี้แล้วอาจารย์นิวตันจะแปลความว่ายังไงนะ
ค่ะ นั่นสิก็ ก็ เป็นเป็น เป็นเด็กผู้หญิงเนาะแล้วก็ อ่ะ ก็ไม่เหมือนอยู่
รักนวลสงวนตัวไหม
เออหรือเปล่าเนาะเออลืมคำนี้ไป แล้วมันก็จะเข้าสู่ภาษาไทยอีกแล้วมั้งเนี่ย
เออเข้าเข้าเกี่ยวกับภาษาไทยเนาะ
ค่ะแล้วก็พี่ก็
ขอบคุณอาจารย์นิวตันมากนะคะที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะความฝันของอาจารย์นิวตันก็คือเห็นคุณไมค์ ภิรมย์พรนะคะเป็นนักร้องดัง ยาใจคนจนนะคะกำลังขึ้นเวทีจะร้องเพลงนะคะแต่ยังไม่ได้ร้องเพลงก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะผู้หญิงคนหนึ่งแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับนะคะเขาก็ขึ้นไปหอมแก้มนะคะหอม ตั้งแต่คางจนปากโอ้ยหอมจุ๊บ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 ทั้งหน้าเลยนะคะทั้งหน้าเลยนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็มีเด็กๆนะคะเด็กเขาเล่นสเก็ตอยู่แถวๆหน้าเวทีนะคะเขาเห็นแบบนั้นเขาก็บอกว่าหนูไม่ชอบแบบนี้หนูไม่ชอบแบบนี้นะคะอ่ามีพี่เลี้ยงคอยดูแลเด็กคนนั้นด้วยนะคะสองสามคนนะคะหนูไม่ชอบแบบนี้หนูไม่ชอบแบบนี้อ้าวแล้วทีนี้เราจะแปลความฝันได้ยังไงได้ล่ะเนี่ยอ่า ดร.แต๋วก็ เขาก็ต้องใช้จินตนาการนะคะเพราะว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้เพราะว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกดร.แต๋วไว้นะคะว่าจินตนาการเนี่ยมันสำคัญกว่าความรู้นะอ่ะแล้วทีนี้พอดร.แต๋วรู้แบบนั้นปุ๊บก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าคุณไมค์ ภิรมย์พรเขาเป็นนักร้องนะชื่อเสียงโด่งดังกระฉ่อนเนาะแล้วเราก็ต้องมีที่ ที่คล้ายๆกันที่ชื่อคล้ายๆกันก็ต้องเป็นคุณไมค์ไทสันอ่ะเขาเป็นนักมวยเขาเป็นนักมวยมืออาชีพนะเขาเกิดพศเดียวกันกับ คุณไมค์เลยนะคะก็เกิดสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันเลยนะคะอายุห้าสิบหกปีเท่ากันเท่ากับดร.แต๋วเลยนะคะเพราะดร.แต๋วก็เกิดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าอ่าสองคนนี้อายุเท่ากันเลยนะคะอ่าเกิดปีเดียวกันสองห้าศูนย์เก้าเหมือนกันเลยนะคะ ไมค์ไทสันเนี่ยเขาเขาเป็นนักมวยมืออาชีพนะคะแบบเขาเรียกว่ามืออาชีพก็แบบชกปุ๊บแล้วบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับเลือดติดมือแบบนั้นนะคะเขาเรียกว่าเพื่อจะแปลความฝันว่ามืออาชีพไอ้เลือดติดมือเนาะอ่ามืออาชีพอ่ะเขาอะโอ้ยเขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะคุณไมค์ไทสันเนี่ยสิบเก้าครั้งนะคะเขาเป็นนักมวยที่ชกสิบเก้าครั้งเขาสามารถที่จะชนะน็อกสิบสองครั้งในยกแรกอ่าสิบเก้านะสิบเก้าครั้งชนะน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกแรกสิบสองครั้งอ่ะโอ้โหเก่งขนาดไหนแล้วก็เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยเก้าเนี่ยอ่ามีสถิตินะเขาจดสถิติกันไว้เลยนะคะว่าเออยี่สิบหกครั้งนะน็อกเอาท์นะน็อกเอาท์ยี่สิบสี่ครั้งโถเธอปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะชกยี่สิบหกครั้งเนี่ยชนะน็อกไปซะยี่สิบสี่โถเธอดูสิอ่าที่เราจะต้องมีแบบนั้นเพราะว่าเลขอันนี้จะต้องนำไปใช้ในการซื้อหวยข้างล่างนะคะหวยข้างล่างก็คือเลขข้างหลังพวกสองสี่หก หกสี่สองอันนี้เป็นเลขที่เราจะต้องนำไปใช้ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขล่างนะคะอ่าหมุนหมุนหลังอะหมุนเลขหลังอะอ่ะแต่ทีนี้เราก็มาแปลความฝันว่าเออที่บอกว่าหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าวันสตรีไทยนะคะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเรานะเป็นสตรีไทยนะคะ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ยพันปีหลวงนะคะก็ ให้ให้ให้เป็นแบบถือเป็นกำเนิดโดยพระพันปีหลวงเลยนะคะหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเนี่ยเป็นวันสตรีไทยครั้งแรกเลยนะคะก็จะมีดอกแคทลียาแคทลียาก็คือดอกกล้วยไม้พันธุ์แคทลียานะคะเป็นดอกไม้ประจำ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์วันสตรีไทยนะคะดอกแคทลียานะคะอ้าวแล้วทีนี้ได้ยังไงนะครบสิบเก้าปีนะคะอ่าวันเลขสิบเก้าเราจากวันสตรีไทยนะคะเพราะว่าเด็กคนนี้บอกหนูไม่ชอบแบบนั้นหนูไม่ชอบแบบนั้นเพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีการแบบไปจุ๊บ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 ไม่รักนวลสงวนตัวเลยนะคะมีแต่รักนวลเสนอตัวอ่า และทีนี้ก็ยังยังสื่อมาถึงเรื่องของนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายเพราะว่านันทิดาแก้วบัวสายเนี่ยท่านเป็นนายกอบจจังหวัด สมุทรปราการสมุทรปราการนะคะเพราะว่าเออมันมีฝันอื่นๆที่จะต้องเชื่อมโยงเกี่ยวกับนายกตู่นะคะเราก็เลยเอามาใช้ในฝันนี้ด้วยนะคะก็คือนายกตู่เนี่ยท่านเป็นคนที่ร้องเพลงแฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอรูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติอ่าอันนี้เขาเพื่อจะสื่อไปถึงสมบัติเมธานีนะคะเพราะว่าบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับการมีคนเอาสร้อยมาให้มีคนอุ้ยหลายๆเรื่องเลยนะคะบางคนก็บางคนก็ฝันว่าแบบนี้ฝันว่าเอ่อจับรางวัลได้นะคะเป็นทองอ่าเป็นทองนะคะเป็นทองสองเส้นอย่างเงี้ยก็ให้ไปเอา ก็ให้ไปรับที่ ซอยห้าสิบสองอ่าแบบนั้นนะคะ ให้ไปรับที่ซอยห้าสิบสองนะแล้วปรากฏว่าพอเขาไปปุ๊บเขาก็ไปเจอเขาก็ไปรับรางวัลก็คือเป็นสร้อยสร้อยเส้น อีกสร้อยหนึ่งห้าบาทอีกสร้อยหนึ่งสองบาทอีกก็คือได้สองเส้นนะอีกสร้อยเป็นสองเส้น ห้าบาทกับ ห้าบาทกับอ่าสองบาทก็รวมแล้วเป็นเจ็ดบาทแต่ให้ไปรับที่ซอยห้าสิบสองอ่าก็หมายความว่าคนนั้นเน่ยเขาได้สมบัติไงเขาได้สมบัตินะเขาเพื่อจะแปลความมาถึงสมบัติเมธานีไงอ่าแล้วแล้วทีนี้อ่ะ ทีนี้ไอ้ฝันเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่าแฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอรูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติก็เป็นเพราะว่าจะแปลความว่าอ่า สมบัติเมธานีนะคะน้าแอดเนี่ยก็ศิลปินแห่งชาตินะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเก้าเราก็ได้เลขห้าสิบเก้าจากตรงสมบัติเมธานีตรงนี้นะคะแล้วก็ Guinness Book เนี่ยที่เขามาเขาบอกว่าเขามาเก็บสถิตินะคะว่า สมบัติเมธานีเนี่ยเป็นนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลกเลยนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเห็นไหมที่เขาบอกว่าแต่ละคนก็จะฝันว่ามีเลขยี่สิบห้ามีเลขสามสิบอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อจะหมายถึงสมบัติเมธานีนะคะและทีนี้เรื่องสุดท้ายไม่ใช่เรื่องสุดท้าย ตอนที่ Guinness Guinness Book เนี่ยเขาก็มาเก็บสถิติเนี่ยเป็น หลังจากที่ แสดงละแสดงภาพยนตร์เรื่องคู่สร้างคู่สมนะเป็นเลขเป็นเรื่องที่หกร้อยแล้วนะอ่าเป็นเรื่องที่หกร้อยพอเรามาดูปุ๊บ เออเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าสมบัติเมธานีเนี่ย สมบัติเมธานีเกิดวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ เดือนนี้ยี่สิบหกมิถุนาเป็นวันสุนทรภู่ด้วยนะและทีนี้วันที่ยี่สิบหกมิถุนาเนี่ยก็เป็นวันเกิด คุณสมบัติที่ น้องกิฟฝันนะคะน้องกิฟที่อยู่นครสวรรค์นะคะเขาก็ฝันว่าคุณน้าคุณป้าคุณน้าเนี่ยเขาชื่อสมบัติเนี่ยเอาสร้อยมาให้เอาสร้อยมาให้อ่าน้องกิฟนะแล้วสมบัติคนนั้นน่ะเขาก็เกิดวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเหมือนกันเลยนะอือแม่แปลกไหมแปลกไหมอ่าลงคลิปไปแล้วลองไปดูได้อ่าที่เป็นความฝันของน้องกิฟอ่ะ คุณน้าสมบัติเนี่ยเอาพวกสร้อยเอาอะไรต่อมีอะไรมาให้น้องกิฟอ่าก็เกิดวันเดียวกับสมบัติเมธานีเลยนะเนี่ยเลขเลขเดียวกันยี่สิบหกมิถุนาเหมือนกันเลยอ่ะ อ่ะทีนี้พอพอเรามาดูว่าเออคู่สร้างคู่สมที่ Guinness Book ที่เขาเก็บสถิติเนาะว่าว่าเป็นของน้าแอดสมบัติเมธานีเนี่ยเป็นดาราที่ แสดงมากที่สุดในโลกนะ เรื่องเรื่องที่เขาเก็บสุดท้ายก็คือคู่สร้างคู่สมพอคู่สร้างคู่สมปุ๊บเราก็เลยมาดูหนังสือนิตยสารคู่สร้างคู่สมนะของคุณดำรงพุตานนะอ้าวก็ฉบับแรกนะตีพิมพ์วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเห็นไหมจบข่าวไหมจบข่าวไหมยี่สิบสามไหมคะคือแต่ละแต่ละอันนะเขาก็เราอะเราพูดไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเราดูจากหลักฐานเราไม่ได้เป็นคนที่เมคขึ้นมานะคะอะไรจะผิดจะถูกก็อยู่ที่การ นั่นแหละค่ะอยู่ที่การ อยู่ที่หลักฐานเรามีหลักฐานในการที่จะพูดคุยนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดคุยนอกเหนือหลักฐานได้เลยนะคะอ่ะพอพอถึงนายกตู่นะคะท่านก็ใช้ พระราชบัญญัติที่เลือกตั้งเข้าไปนะคะก็คือเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็จะมีใช่ไหมคะก็จะมีหกสองสองหกเพราะว่าตอนนั้นที่ดร.แต๋วถูกไปสักล้านหนึ่งเนาะเนี่ยเนี่ยถูกหนึ่งล้านเนี่ยไอ้ตรงนี้นะอ่าหกสี่สองหกสองสี่เนี่ยเล่นหมดเลยนะหนึ่งล้านไอ้ตรงนี้นะคะก็เป็นเพราะนี่แหละเกี่ยวกับพระราชบัญญัติของการเลือกตั้งนี่แหละอ่าแล้วแล้วแล้วเลขที่น่าจะใช้อ่ะแล้วนายกตู่เนี่ยก็อายุอายุสิบเก้าเองนะที่เป็นได้รับรางวัลนักร้องสมัครเล่นยอดเยี่ยมแห่งเอเชีย นะคนไทยคนแรกอายุสิบเก้าเองนะตอนที่ไป ไปประกวดชนะเลิศที่ฮ่องกงอ่ะอายุสิบเก้าเองนะนี่แหละแล้วก็ออกอัลบั้มแรกนะกับช่องสามพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามดูสิดูสิอ่ะเนี่ยเราไม่ได้เราไม่พูด ไม่ไม่ได้พูดเกินหลักความจริงเลยนะพูดตามหลักความจริงที่มีเกิดขึ้นนะคะหวยออกหรือไม่ออกไม่รู้แต่เดี๋ยวเราได้ความรู้แน่นอนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็จะบอกอ่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็คือเป็นเฟสห้าเฟสห้าของเป่าแอปเป่าตังแอปเป่าตังนะคะเฟสห้า แอปเป่าตังเนี่ยเฟสห้าเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนวันที่สิบเก้าสิงหาคมเราก็เลยได้เลขห้าหนึ่งเก้ามาห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย เป็นการใช้เฟสแรกอ่าเฟสห้าครั้งแรกนะคะวันแรกนะคะหนึ่งกันยายนแล้ววันเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งนะแล้วก็กันยายนก็คือเลขเก้าเราก็เลยคิดว่าอืมไม่รู้ละผิดถูกยังไงไม่รู้ฉันก็จะเอาเลขในสามตัวนี้แหละมาเสี่ยงโชคนะห้าเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าอะไรของฉันเนี่ยอ่าแล้วก็สองสามสามสองฉันก็จะเอาแค่นี้แหละถึงผิดถูกยังไงก็ไม่ทราบแต่ก็มีเลขอยู่แค่นี้พอเพราะว่าซื้อมากก็จะผิดมากอ่าเอาแบบประเภทอันเล็กเดียวเนาะอ่าอย่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ